สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะวันนี้นะคะแม่อ้อมจะมาแบ่งปันวิธีการเก็บใบมะกรูดไว้ให้กินนานแล้วก็ให้มัน ดูเหมือนสดแล้วก็รักษาความหอมของเขานะคะอยู่ได้นานเป็นปีนะคะ คือเพื่อนๆหลายคนก็อาจจะมีวิธีเก็บที่แตกต่างกันเนาะแต่ว่าแม่อ้อมลองวิธีนี้แล้วนะคะก็คือใช้ดีมากๆนะแม่อ้อมก็เลยอยากจะมาแบ่งปันประสบการณ์นะคะเพราะว่าคลิปก่อนๆนุ่นแม่อ้อมก็เคยทำเกี่ยวกับต้นมะกรูดใช่ไหมคะแล้ววันนี้เนี่ยแม่อ้อมก็จะเก็บเขาทั้งหมดเลยเพื่อที่จะเตรียมต้นมะกรูดให้เขาออกใบใหม่ในช่วงซัมเมอร์ที่จะมาถึงนี้นะคะดังนั้นเนี่ยแม่อ้อมก็เก็บทั้งหมดแล้วมันเยอะมากนะคะพี่น้องต้นหนึ่งเนี่ยเก็บทั้งหมดมันเยอะมากขนาดแบ่งให้เพื่อนๆกินคนละถุงคนละถุงไปแล้วแต่ของแม่อ้อมที่จะต้องเก็บเองก็ยังมีเยอะนะคะดังนั้นนะวิธีการที่แม่อ้อมจะมาแบ่งปันเนี่ย มี เครื่องไม้เครื่องมือมีไม่มากนะคะมีแค่กรรไกรนะคะแล้วก็มีถุงซีมนะคะ แล้วก็ ใบกระดาษของเราเราจะปริ้นเป็นรูปเป็นตัวหนังสือเป็นวันที่อะไรก็แล้วแต่ของเราที่เราจะสามารถรู้ว่าอันนี้คืออันเก่าอันใหม่นะคะหรือถ้าใครที่ไม่มีกระดาษไม่ปริ้นก็ไม่เป็นไรใช้มือใช้ปากกาเขียนก็ได้นะคะแล้วก็ที่สำคัญคือเราจะต้องมีเครื่องซีมนะคะเครื่องซีมอาหารนะอ่ะก็เครื่องหนึ่งเครื่องก็ไม่แพงนะคะพี่น้องเราซื้อครั้งเดียวเราสามารถใช้ได้นานมากแล้วก็ช่วยรักษาถนอมอาหารของเราให้สดไว้นานๆนะคะ มีแค่นี้แหละนะคะแล้วก็ เอ่ออันนี้คือแม่อ้อมทำเสร็จแล้วนะคะทำเสร็จแล้วเพราะว่าแม่อ้อมจะแบ่งเป็นถุงเล็กๆนะคะเป็นมื้อๆไม่ใช่มื้อๆสิหลายมื้ออยู่นะถุงหนึ่งหลายมื้ออยู่แต่หมายถึงว่าเราสะดวกสบายต่อเอ่อการที่เราจะไปหยิบมาใช้ในแต่ละครั้งนะคะพี่น้องถ้าเราใช้วิธีนี้ใช้วิธีใส่ถุงซีมแล้วก็เก็บไว้แบบนี้นะคะ ใบมะกรูดของเราจะอยู่ได้นานมากแล้วก็เวลาเราออกมาประกอบอาหารมันก็ยังดูเหมือนใบมะกรูดสดนะคะพี่น้องคะแล้วก็ความหอมของเขาจะไม่หนีไปไหนแต่ถ้าสมมุติว่าเราแค่ใส่ถุงแล้วก็มัดมัดมัดปากไว้แล้วก็ไป ไปแช่ช่องฟรีซไว้นะคะพี่น้อง เวลาที่เราออกมาใช้เนี่ยข้างในถุงจะมีน้ำไปเกาะเต็มใบมะกรูดนะคะแล้วก็ ความเย็นของเขาก็จะไปทำลายความหอมความอร่อยของใบมะกรูดด้วยดังนั้นเนี่ยวิธีที่แม่อ้อมเก็บเนี่ย เอ่อได้ผลจริงๆนะถ้าพี่น้องคนไหนที่ยังไม่เคยใช้ยังไม่เคยเอ่อลองนะไม่ใช่ไม่เคยใช้ไม่เคยลองลองเอาไปทำดูนะคะมันจะมีอยู่สองอย่างที่แม่อ้อมจะแนะนำให้เราก็คือเราจะดูดสุญญากาศให้มันแบบแบบนี้เลยก็ได้แบบนี้มันจะมีข้อดีข้อเสียคือ เราเก็บไว้ในตู้เย็นหรือในตู้แช่ของเรา มันไม่เปลืองพื้นที่ แต่ว่าเวลาที่เราจะเอาออกมาใช้แล้วเวลามันมันช่องแข็งแล้วเนี่ย ใบมันจะติดกัน เราจะต้องดึงนะคะ ดึง อันนี้ความเสี่ยงของเขาก็แค่นี้แหละนะคะ แต่ถ้าเรา ซีลแบบมีอากาศอยู่ข้างในนิดๆหน่อยๆแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ อันนี้นะ เสร็จแล้วเนี่ยเราไป ช่องฟรีซไว้เนี่ย เวลาเราจะเอาออกมาใช้ เรา ใบนะคะจะไม่ติดกันนะคะ มันจะง่ายต่อการหยิบนะคะ ดังนั้นเนี่ยข้อดีข้อเสียก็มีแค่นี้นะคะพี่น้องค่ะ แล้วแต่สะดวกเลย ใครมีตู้เย็นใหญ่ๆ ตู้แช่ใหญ่ๆ ก็ไม่ต้องไปดูดอากาศสุญญากาศอย่างนี้ก็ได้ แค่ซีลให้ไม่ต้องมีอากาศเข้าไปแบบของแม่อ้อมก็ได้ ของแม่อ้อมนี่หลายไซส์หลายอะไรมากเลยนะคะ เพราะว่าแม่อ้อมจะเก็บไว้กินตลอดทั้งปีนะคะพี่น้องคะ ถ้ากินคนเดียวกินปีสองปีก็ไม่หมดนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกนะแม่อ้อมปลูกต้นมะกรูดมะกรูดอยู่ต้นเดียว แต่ว่าเนื่องจากว่าแม่อ้อมมีวิธีในการที่จะทำให้เขาเนี่ยเอ่อ ออกใบเยอะนะคะ แล้วก็มีผลมีลูกด้วยนะคะ พี่น้องไม่ใช่แค่ใบอย่างเดียวนะคะ ดังนั้นถึงฤดูเก็บเกี่ยวเนี่ยแม่อ้อมได้เยอะนะคะนะคะแบ่งให้เพื่อนไปแล้วนะ คนละถุงละถุงใหญ่ๆของแม่อ้อมเองเนี่ยเห็นไหมคะ ก็ยังมีเยอะนะ อันนี้เราไม่ต้องซื้อกินเลยค่ะพี่น้องค่ะ เราสามารถที่จะเก็บไว้กินตลอดทั้งปีเลย คนไหนที่ชอบประกอบอาหารหรือปรุงอาหารเนี่ย ก็คือเราไม่ต้องเสียตังค์เลยนะคะ แล้วก็เพื่อนแม่อ้อมเองเป็นเปิดร้านอาหารไทยนะคะ เขาก็มาเอากับแม่อ้อมด้วยนะ แต่อันนี้คือแม่อ้อมเก็บกินเองนะคะ ดูถุงก็ไม่สวยไม่เท่ากันนะคะ คือเราเก็บกินเองเราไม่จำเป็นต้องทำสวยๆก็ได้นะคะ แล้วที่แม่อ้อมบอกนะคะ นอกจากที่มีใบให้เรากินแล้วนะคะ น้องก็ยังมีลูกมีผลด้วยค่ะพี่น้องค่ะ ผลเขาจะหอมมากเลยเวลาที่เราเอามาประกอบทำอาหารนะ ดังนั้นเนี่ย ถ้าเราบำรุงต้นมะกรูดของเราดีๆ แล้วมันมีใบมีผลให้เรานะพี่น้อง ปีหนึ่งไม่ใช่ปีหนึ่งสิ เขาออกผลผลิตให้เราครั้งหนึ่งเนี่ย เราสามารถเก็บไว้กินเป็นปีได้เลยนะคะ โอเคค่ะ ของอ่าความเคล็ดลับของแม่อ้อมที่จะเก็บใบมะกรูดไว้ให้กินนานๆ ก็มีแค่นี้ง่ายๆค่ะพี่น้องค่ะ ถ้าพี่น้องคนใดนะคะ มีเคล็ดลับที่ดีกว่านี้แล้วก็เก็บดีกว่านี้นะคะ สามารถเอ่อเขียนคอมเมนต์นะคะ ใต้โพสต์นะคะ แล้วก็แบ่งปันให้แม่อ้อมทราบด้วยนะคะ เพราะว่าแม่อ้อมอยากจะแลกเปลี่ยนความรู้ อยากจะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับเพื่อนๆเนาะ โดยเฉพาะเพื่อนๆที่อยู่ต่าง ประเทศอ่าอยู่เมืองนอก อยู่ต่างแดนอ่านะคะ คือมันจำเป็นมากๆสำหรับเรานะคะ ถ้ามีต้นมะกรูด มีพริก มีอะไรเครื่องเทศอะไรของไทยๆเราเนี่ย เรามีความรู้สึกว่าเราเนี่ยภาคภูมิใจมาก เพราะว่า มันหากินไม่ง่ายเหมือนที่อยู่เมืองไทยนะคะ พี่น้องค่ะโอเคค่ะ งั้นแค่นี้วันนี้แค่นี้นะคะ ถ้า ติดอกติดใจหรือชอบนะคะ ช่วยเป็นกำลังใจให้แม่อ้อมด้วย กดไลค์กดแชร์แม่อ้อมด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ